ตัวนี้จะเป็นแซมสองด้านเท่ากัน ตัวนี้จะตัวเล็กแซมยาว ลายใหญ่เขาจะเล็กนิดนึงแต่สีค่อนข้างดี นี่ครับตัวใหญ่สุด อันนี้จะเป็นแซม สองข้างเท่ากัน ค่อนข้างกลางๆตัวหน่อย ตัวที่อยู่ ด้านหลัง ตัวแซมยาวตัวนี้ ที่อยู่ข้างหลังนั้นนะฮะเห็นอยู่ข้างหลังนั้นจะเป็นตัวที่แซมสองข้างไม่เท่ากันแต่สีจะออกเหลืองหน่อย ไม่ใช่สองข้างไม่เท่ากันคือสองข้างไม่เหมือนกัน นะครับ ข้างหนึ่งจะเป็นขีด เห็นไหมฮะข้างนี้จะเป็นขีดกลางลำตัว ส่วนอีกข้างนี้จะเป็นขีดกลางลำตัวนิดนึงแล้วก็จะมีด้านตรงหลังนิดนึง แต่สีก็โอเคฮะเริ่มขับสีแล้วเพิ่งออกจากเพิ่งขึ้นจากบ่อมา แต่ตัวนี้ท่าทางจะสีดีว่ายโชว์อยู่นั่นนะฮะ ครับอันนี้จะเป็น3ตัวตัวใหม่ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวเล็กที่ ก่อนหน้านี้เคยให้เจดูนะฮะ ตัวนี้เขาลงมาอยู่นานแล้วเขาโดนข่มสีก็เลยยังไม่ค่อยขึ้นจะเป็นแซมสองข้างเท่ากัน ที่บอกว่าข้อหางยาวก็เห็นเสือถ้าตัวเล็กหน่อยก็จะยาวทุกตัวครับ ตัวนั้นนะฮะตัวที่จะออกสีค้ำๆหน่อยอันนี้จะเป็นแซมสองข้างเท่ากันแต่ตัวเล็ก ของที่บอกนี่ก็คือไม่ต่ำกว่า10 นิ้วนะครับ ตัวนี้อวดโฉมอยู่ด้วยหน้าทรงหน้าหักด้วย ทรงดีฮะตัวนี้ แต่แซมยาวไปนิดนึงแต่ก็โอเคนะฮะ ถ้าชอบทรงหนาๆอย่างนี้ สีดีด้วยตัวนี้ ครับทั้งหมดก็จะลายใหญ่ ที่มีอยู่ก็จะมีอยู่4ตัว อันนี้จะเป็นรวมๆวิดีโอรวมๆ